สวัสดีครับเซลกาครับจอห์นเดียร์อุบลครับผมเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับมื้อนี้มาส่งรถ ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับธกส อยู่อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อนได้โปรดีนะครับได้โปรดี ราคาธกสนะครับ565,000นะครับคันนี้ ตอนนี้มันปรับขึ้นละ10,000ครับ
เอาทุบเลยนะ เนี่ยของ
นี่เพิ่นกำลังเอาพานใส่เสียวรถลงนะครับ
ยังเจอ
ของแถม2รถพ่วงคือเก่าครับเซลกา <laughs> นี่นะครับ
ผมจอนเย็นไหม
เดี๋ยวพาเบิ่งโดยรอบครับ ส่งบ่ไก่ครับมื้อนี้ส่งไก่บ้าน
เดี๋ยวแล้วกันอยู่บ่
ส่งไก่บ้านครับ
อีกที่แปดเพื่อเดียว
<laughs> 48มือ นี่ครับ สวยงามครับรูปทรงสวยสวยงาม นะครับ นี่คือของแถมครับผม หน้ากากเบียร์2ลังครับท่านนี้ นะครับ สวยบ่ สวยครับสวยจังใดก็สวยครับ สำหรับดาวก็เริ่มต้นที่ 15% ครับใส่เงินรับรถอยู่ 60,000 บาทนะครับตอนนี้ ครับ 60,000 บาทแถมปั๊มลมตัวหนึ่งครับ สำหรับรุ่นนี้ใส่งวดปีละ 120,000 นะครับ 120,000 122,000 ครับ ก็จะมีงวดย่อยอีกงวดย่อย3 เดือนจ่าย 6,000 นะครับปีหนึ่งจ่ายอยู่ 18,000 ก็เอา120,000 2บวกกับ 18,000 เบิ่งครับมันก็สิตกอยู่ ตกเป็นรายปีเฮาที่เฮาต้องจ่ายทั้งเบิดนะครับ เอาลงแล้วครับ งามแห้ง งามแห้งครับงามแห้ง นี่ครับ ไปแล้วครับ อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลครับ นี่นะครับ สำหรับเพิ่นได้อุปกรณ์อย่างเนี้ยคืออุปกรณ์ครบนะครับพร้อมทำนา คันนี้แถมล้อเหล็กนำนะครับล้อเหล็กกันจม นะครับ เหล็กกันจม ลูกค้าเป็นเฮ็ดนาปังเป็นหลักเพิ่นเลยเลือกพานหกนะครับเอามาพ่วน พานหก นะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับบ่ว่าสิเป็นเงื่อนไขใดโทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ 081-068-0614 นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับคนมาถาเจิมหลายแฮง <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ